แพ็คหนังสือยังไงไม่ให้ช้ำ พร้อมคำนวณต้นทุน มา เริ่ม ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สิ่งที่พิมรินจะใส่ลงไปจะมีซองจดหมาย ตะเกียง การ์ดหอม แล้วก็หนังสือค่ะ ตัวนี้เป็นกระดาษลูกฟูกนะคะ ความหนา 2 ชั้น ขนาดจริงๆจะใหญ่กว่านี้ ราคาแผ่นละ 25 บาท พิมรินตัดได้ 3 ชิ้น ต้นทุนที่ใช้ต่อเล่มประมาณ 9 บาท ตัดให้พอดีหนังสือแบบนี้นะคะ วิธีการห่อเราจะกรีดนำร่องก่อนบางๆนะคะ เพื่อให้สามารถห่อได้ตามรูปหนังสือค่ะ เบี้ยวไปบ้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อ bubble อีกรอบค่ะ สอดจดหมายไว้ข้างใน หลังจากนั้นเราจะติดด้วยเทปใส พิมรินไม่ได้ติดเทปใสมากนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแน่นหนาอยู่แล้ว ห่อด้วย bubble อีกชั้นไม่ต้องหนามากค่ะ กล่องที่พิมรินเลือกใช้จะเป็นกล่องไดคัตหูช้างค่ะ ขนาด A5 นะคะ ราคาประมาณ 7 บาทค่ะ หนังสือของพิมรินมีขนาดความหนา 2 เซนติเมตร ถ้าของเพื่อนๆหนากว่านี้มาก อาจจะต้องใช้รุ่นอื่นค่ะ ติดเทปใสให้รอบทั้งแนวขวางแล้วก็แนวยาวค่ะ ตรงส่วนนี้จะเพเยอเล็กน้อย เราใช้วิธีนี้นะคะ เพิ่มทั้งความแน่นหนาแล้วก็น่ารักไปในตัวด้วยค่ะ สุดท้ายพิมรินก็จะติดสติกเกอร์ขอบคุณนักอ่านนะคะ รวมที่พิมรินใช้ทั้งหมด กล่อง A5 7 บาท กระดาษลูกฟูก 8 บาท bubble และเทปใส บาท 50 accessory อื่นๆเล็กๆน้อยๆอีก 1 บาท รวมทั้งหมด 17 บาท 50 ตรีกลมๆ 19 บาทค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ